สวัสดีครับ ผมโรมัน LCDTVTHAILAND ครับ วันนี้ผมเปิดวาร์ปมาที่เมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะครับ มางานเปิดตัวทีวี Sharp รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ XLED โอ้โห ถือว่าเป็นทีวีตัวท็อปของเขาเลย เดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปเจาะลึกกันครับ เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ ที่ได้มีโอกาสมาเยือนสำนักงานใหญ่ของ Sharp ที่ประเทศญี่ปุ่น โอ้โห นี่พนักงานมาต้อนรับกันอย่างเกรียวกราวนะครับ นึกว่าตัวเองเป็น วี ไอ พี ยังไงอย่างนั้นเลย เกริ่นก่อนนะครับว่า Sharp เนี่ยคือแบรนด์ทีวีที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น และเขาก็เป็นเจ้าแรกนะครับที่ผลิตทีวีจอขาวดำด้วย โดยเขาเริ่มขาย LCD ที วี เนี่ยมาตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง ครับ จนปัจจุบันเนี่ยเขามียอดขายเนี่ยไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเครื่องทั่วโลกเลย ครั้งนี้เขาได้เปิดตัวทีวีระดับพรีเมียมรุ่นใหม่นะครับ ใช้ชื่อว่า Sharp AQUOS XLED เห็นไหมครับ ศัพท์ใหม่ในวงการผุดขึ้นมาอีกแล้ว โดยตัว X เนี่ยมันย่อมาจาก Extreme LED ครับ มันคือทีวีที่ใช้หลอดไฟขนาดจิ๋วนะ ก็คือ Mini LED นี่แหละ มากมายเต็มแผงหลังจอเลย dim หลอดไฟนะครับให้มืดแล้วก็สว่างเนี่ยได้ละเอียดยิบกว่า สองพัน โซนเลย ซึ่งให้ความสว่างสูงกว่า LED ที วี โดยทั่วไปถึง หก เท่าด้วยกัน ผสมผสานกับ Quantum Dot นะครับที่ช่วย boost up เรื่องสีสันนี่ทำให้เรื่องทั้งแสงแล้วก็สีเนี่ยถูกอัปเกรดให้มัน Extreme นะฮะตามชื่อขึ้นนี่เอง เป็นการ balance ทั้งข้อดีของ LED นะฮะแล้วก็ OLED เอาไว้ด้วยกันแบบ Best of both worlds ครับ ที่ญี่ปุ่นเนี่ย XLED เขามีขายมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ กระแสตอบรับถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับ เป็นตัวโชว์พระเอกในห้างร้านต่างๆเนี่ยพบเห็นได้ง่ายเลย เขาเลยอยากต่อยอดสู่สากลโลกครับ จึงเชิญสื่ออย่างผมเนี่ยมาพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง โดยเข้ามาทั้งหมด สอง ขนาดด้วยกันนะครับ ได้แก่ หกสิบห้า นิ้ว แล้วก็ เจ็ดสิบห้า นิ้ว ดีไซน์เนี่ยเน้นเรียบง่ายนี่เห็นไหม floating design นะครับ ขอบบางเฉียบนะครับ เหมือนภาพบนทีวีเนี่ยลอยอยู่บนอากาศยังไงอย่างนั้นเลยนะ ขาตั้งสามารถปรับหมุนซ้ายขวาได้ด้วย แล้วก็ได้รับรางวัลดีไซน์ยอดเยี่ยมอย่าง ไอ เอฟ Design Award ด้วยนะครับ เอาเรื่องภาพก่อน หัวใจที่สำคัญที่สุดเนี่ยคือความสามารถในการ dim หลอดไฟได้กว่า สองพัน โซนนี่แหละครับ เขาถึงขั้นเปิด อาร์ แอนด์ ดี Center นะครับ ทดสอบเปรียบเทียบกับทีวีอย่างพวก Full Array LED กันอย่างโจ่งครึ่มแบบนี้เลย ลองดูตามผมนะ ด้านซ้ายเนี่ยคือ XLED แบบปกติครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยคือ XLED แบบถอดชั้นสี แอล ซี ดี ออก เห็นไหมเราจะเห็นเป็นภาพขาวดำนะครับ เพื่อให้เห็นภาพนะฮะ การ dim นะฮะ มืดสว่างด้านใน ส่วนด้านขวาเนี่ยคือทีวีแบบ Full Array LED ก็คือหลอดไฟเต็มหลังจอเช่นกันนะครับ แต่จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า แล้วก็มีโซนในการ dim เนี่ยที่ไม่ละเอียดเท่าพวก Mini LED ครับ ดูภาพกันนะนี่จะเห็นได้เลยนะครับ Mini LED เนี่ยมัน dim ได้ละเมียดละไมกว่า เก็บขอบได้คมกว่า รวมถึงความสมจริงนะฮะในการผ่อนแสงให้มืดและสว่างไล่ระดับเนี่ยเห็นไหมทำแบบนี้ได้เลย หรือการเปรียบเทียบหนึ่งนะครับเขาโชว์เป็นรูปกากบาทสีขาวบนพื้นหลังสีดำสนิท ผลปรากฏว่า XLED เนี่ยคือหนึ่งเดียวนะครับที่สามารถคุมดำในแนวเฉียงหรือว่า diagonal แบบนี้นะครับได้น่าพึงพอใจที่สุด เหนือชั้นกว่าพวก Full Array LED ตรงกลาง แล้วก็ LED ที วี แบบปกตินะครับที่ด้านขวาอย่างชัดเจนเลยครับ แสงลอดน้อยมากๆเลย ก็ต้องยกความดีความชอบนะครับให้แผงหลอดไฟ Mini LED แผงนี้ครับ เขามีการเปรียบเทียบกับ OLED ที วี ของตัวเองด้วยนะ อันนี้ผมบอกไว้เป็นข้อมูลก่อนนะครับว่า Sharp เองเนี่ยเขาก็มีขาย OLED ที วี ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ทำตลาดในประเทศไทยบ้านเรานะครับทำให้พวกเราเนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกันนัก อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าความดำสนิทเนี่ยก็คือจุดเด่นของ OLED นะฮะทุกตัวอยู่แล้ว อันนี้เรามิอาจทัดทานนะฮะแต่ว่า XLED เนี่ยก็ถือว่าทำได้ใกล้นะฮะณจุดนั้นนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมาเด่นในเรื่องของแสงและสีนี่แหละ เวลาเล่นคอนเทนต์พวก เอช ดี อาร์ เนี่ยภาพเพิ่มเนี่ยมันก็จะดูพุ่งเร้าใจกว่าทีวีชนิดอื่นครับ เรื่องเสียงเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นนะครับ คือเขามีลำโพง Up Firing ติดตั้งอยู่บริเวณด้านหลังของเครื่องด้วย เห็นไหมครับ ลำโพงเนี่ยแหงนหน้ายิงเสียงขึ้นด้านบนนะฮะ Dolby Atmos ชิ่งเพดานลงมาได้เลยกำลังขับรวมเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า วัตต์นะครับ เขาให้ทดสอบฟังเสียง Dolby Atmos ด้วยนะครับ จะสังเกตได้ว่าเสียงเนี่ยดูเปิดกว้างได้มิติรอบทิศทางดีครับ ลองฟังดูนะ
With breathtaking audio quality. It brings the on-screen action alive and immerses you in every moment.
อีกคอนเทนต์หนึ่งเขาลองเปิดและปิดฟีเจอร์ Dolby Atmos เทียบกันดูนะครับ เราจะสังเกตได้เลยว่าเสียงแคบแล้วก็กว้างเนี่ยต่างกันแบบฟังออกได้ง่ายเลยครับ ลองฟังดูนะ
Trust the process to keep your eyes on the prize. I can tell you what I'm seeing. You can have it if you dream.
ส่วนสเปคด้านอื่นๆเนี่ยคือเขารองรับ Dolby Vision ไอ คิว ด้วยนะครับ หน้าจอเป็นแบบ glossy มันเงา มาพร้อมพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง นะครับ ที่รองรับการเล่นเกมแบบ 4K หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะฮะ แล้วก็รองรับ เอ เอ็ม ดี FreeSync Premium Pro ตามสมัยนิยมด้วย ส่วน Smart TV เนี่ยเขาก็ใช้ระบบบริการแบบ Google ที วี ครับเนี่ยแอปและลูกเล่นเนี่ยเพียบเลยตั้งแต่ต้นนะครับ ครั้งนี้เนี่ยถือว่าให้สเปคมาจัดเต็มที่สุดเลย แทบไม่มีกักสักจุดเลยด้วยซ้ำ โดย XLED เนี่ยจะเป็น flagship ตัวใหม่ของทาง Sharp นะครับ จะเข้ามาขายในประเทศไทยในช่วงกลางปีนี้ ยังไงเราก็จะมีรีวิวนะฮะแบบฉบับเต็มให้ชมกันแน่นอนครับ โปรดอดใจรอหน่อยละกัน โดยสรุปนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเลยนะฮะที่ผมได้มีโอกาสมาเยือน Headquarter ของ Sharp ณเมืองโอซาก้าแห่งนี้ครับ ได้เห็นการสาธิตทีวีรุ่นใหม่ๆอย่างเข้มข้นนะฮะ นวัตกรรมทีวี แปด เค จอยักษ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว แล้วก็รวมถึงพวกจอ display ไซส์มหึมาที่เอามาต่อกันนะครับเป็นทีวีจอใหญ่แบบนี้ดู grand มากๆเลย นี่ก็เลยทำคลิปสรุปนะฮะมาให้ทุกท่านได้รับชมกันแบบนี้ครับ ส่วนครั้งหน้าเนี่ยผมจะพาไปเที่ยวไหน ยังไงก็ขอให้กดไลค์และกด Subscribe ติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ครั้งนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย